บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้จะมาพูดคุยในประเด็นของบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่ได้ไปเจอเด็กที่ถูกทอดทิ้ง ตามสถานที่ต่างๆและได้นำมาเลี้ยงหรืออุปการะ ในฐานะเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งในอิสลามถือว่าเด็กที่ถูกทอดทิ้งนั้นก็เป็นชีวิตหนึ่งที่จะต้องได้รับเกียรติยศเนื่องจากว่าเป็นชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่ได้นำเอาเด็กที่ถูกทอดทิ้งมาอุปการะเลี้ยงดูจนเติบใหญ่และให้อนาคตกับเขานั้น อิสลามถือว่าเป็นคุณธรรมความดีที่ยิ่งใหญ่ และจะได้รับผลบุญอันมากมายนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในประเด็นนี้อิสลามก็ได้วางกฎเกณฑ์ไว้ว่าสำหรับบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่ได้เอาเด็กที่ถูกทอดทิ้งมาเลี้ยงดูในฐานะที่เป็นบุตรบุญธรรมไม่อนุญาตให้เขานำเอาบุตรบุญธรรมดังกล่าวมาเป็นบุตรในเชื้อสายของเขาเพราะอิสลามห้ามทุกๆพฤติกรรมที่ทำให้เกิดการปะปนกันทางเชื้อสาย ด้วยเหตุนี้อิสลามจึงห้ามระบบบุตรบุญธรรมในรูปแบบที่ยึดเอาบุตรบุญธรรมมาเป็นบุตรในสายเลือดของผู้ให้การอุปการะเลี้ยงดู นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ถ้าหากว่าบุตรบุญธรรมของเขานั้นเป็นเด็กผู้หญิงและเขาเลี้ยงดูจนโตขึ้นมาเป็นสาวและเมื่อถึงคราวที่เธอจะต้องแต่งงานนั้น ไม่อนุญาตให้บิดาบุญธรรมของเธอนั้นทำการเป็นวลีหรือผู้ปกครองในการจัดการทำอากัดนิกะห์ของเธอได้ เนื่องจากว่าบิดาบุญธรรมนั้นไม่ใช่บิดาทางเชื้อสาย ดังนั้น ในอิสลามจึงได้ระบุว่าสำหรับสตรีในอิสลามที่ไม่มีวลีหรือผู้ปกครองทางเชื้อสายนั้นผู้ปกครองของเธอ ในกรณีนี้ก็คืออัสซุลตอนหรืออัลฮากิมหรือที่เรียกว่าวลีซุลตอนหรือวลีฮากิม ก็คือหมายถึงผู้นำสูงสุดของมุสลิมหรือ ตัวแทนของเขาหรือบุคคลที่เขาแต่งตั้งขึ้นจะต้องเป็นผู้ปกครองหรือวลีให้กับสตรีมุสลิมทุกคนที่ไม่มี วลีหรือผู้ปกครองทางเชื้อสายหรือมีแต่ไม่ครบเงื่อนไข ประเด็นมีอยู่ว่าถ้าหากว่ามีบิดาบุญธรรมคนหนึ่งได้ทำการอากัดนิกะห์ ให้กับลูกสาวบุญธรรมของตัวเองซึ่งในอดีตเคยเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งและไม่เป็นที่รู้จักทางเชื้อสายของเธอโดยสำคัญผิดคิดว่าตัวเองนั้นมีศักดิ์และสิทธิ์ที่เป็นผู้ปกครองหรือวลีที่จะทำอากัดนิกะห์ให้กับเธอได้ซึ่งในกรณีนี้นั้นบิดาบุญธรรมและบุตรสาวบุญธรรมนั้นไม่มีความผูกพันใดๆกันเลยทางเชื้อสาย เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วอยากทราบว่า ศาสนามีทางออกอย่างไรครับในประเด็นนี้กับผมจะนำเสนอคำฟัตวาที่ถูกระบุอยู่ในคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นคำฟัตวาหมายเลขที่ 17590 เล่มที่18หน้าที่160ถึง161ดังนี้ คำถามมีอยู่ว่า อะไรคือทัศนะของท่านที่เกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งอดีตเธอเคยเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งโดยมีชายคนหนึ่งได้นำเธอมาอุปการะเลี้ยงดูในฐานะที่เป็นบุตรบุญธรรมของเขา และเขาก็ได้ทำการจดทะเบียนเธอเป็นบุตรในเชื้อสายของเขา ต่อมาในปัจจุบันนี้ได้มีชายอีกคนหนึ่งได้มาสู่ขอเธอ จึงทำให้บุคคลที่เป็นพ่อบุญธรรมนั้น ทำการอากัดนิกะห์ในฐานะที่เป็นวลีหรือผู้ปกครองของเธอ คำถามประการที่หนึ่ง การทำอากัดนิกะห์ดังกล่าวนั้น ถูกต้องทั้งภายในและภายนอกหรือถูกต้องเฉพาะภายนอกอย่างเดียวใช่หรือไม่ และเพราะเหตุใด ประการที่สองถ้าหากว่าการกระทำอากัดนิกะห์ดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องภายใน ดังนั้นจะมีการกระทำอย่างไรอีกหรือไม่ และจะทำอย่างไรให้การอากัดนิกะห์ดังกล่าวนั้นถูกต้องภายใน คำถามที่สามมีการกล่าวขานกันว่าภรรยาของพ่อบุญธรรมของหญิงสาวคนนั้นในอดีต เธอเคยได้ให้นมกับหญิงสาวคนนั้น แต่เพิ่งรู้ไว้เถิดว่าข้อเท็จจริงแล้ว ชายคนดังกล่าวนั้นเป็นหมัน ดังนั้น ชายคนดังกล่าวนั้นจะอยู่ในฐานะเป็นบิดาของหญิงสาวคนนั้น ที่มีสาเหตุมาจากการดื่มนมได้หรือไม่ซึ่งถือว่าเหตุผลดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่อนุโลมให้เขานั้นทำอากัดนิกะห์ในฐานะเป็นวลีหรือผู้ปกครองของหญิงสาวคนนั้นได้ใช่หรือไม่ อัฟตูนามะจูรีนอัลญาวาบอัวลันลา ยะจูซุลิมันอินตะกตะบินตันศฆีเราะตันวะอัรฎออัตฮาซาวญะตุฮูอัยยะตะวัลลาอักดะนิกาฮิฮา ลิอันนะฮูลัยซะมินเอาลิยาอิฮาคำตอบประการที่หนึ่ง ไม่อนุญาตให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่ได้เคยเก็บเด็กผู้หญิงเล็กๆมาเลี้ยง และภรรยาของเขานั้นก็เคยได้ให้นมกับเด็กผู้หญิงคนนั้นในการที่เขาจะทำการอากัดนิกะห์ให้กับเธอในฐานะที่เขาเป็นวลีหรือผู้ปกครอง เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เป็นคนหนึ่งคนใดจากบรรดาผู้ปกครองหรือวลีของผู้หญิงคนนั้น วะอินนามาวลียูฮาฟีฮาซิฮิลฮาละอัสซุลตอนุเอามัยยูนีบุฮู และแท้จริงแล้วบุคคลที่เป็นผู้ปกครองหรือวลีของนางในสภาพนี้นั้นก็คือ อัสซุลตอนคือผู้นำมุสลิมสูงสุดหรือบุคคลที่เขาได้แต่งตั้งให้เป็นตัวแทนของเขา وعلى هذا يجب أن يجدد العقد المذكور عند الحاكم ดังนั้นจึงจำเป็นหรือวาญิบต่อเขาที่จะต้องทำการอากัดนิกะห์ใหม่ต่อหน้าอัลฮากิมหรือผู้ปกครองมุสลิมสูงสุดซึ่งหมายถึงให้ผู้นำสูงสุดของมุสลิมหรือบุคคลที่เขาได้แต่งตั้งขึ้นทำการอากัดนิกะห์ใหม่ในฐานะที่เขาเป็นผู้ปกครองหรือวลีของผู้หญิงคนนั้น ثانيا لا يجوز للملتقط أن ينسب اللقيط أو اللقيطة إليه ประการที่สองไม่อนุญาตให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่ได้ทำการอุปการะเด็กที่ถูกทอดทิ้งไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงทำการอิงเชื้อสายของเด็กดังกล่าวนั้นไปยังเขา ลิกอลิฮิตะอาลาอุดอูฮุมลิอาบาอิฮิมฮุวะอักซะตุอินดัลลอฮ์ ทั้งนี้เนื่องจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า สู่เจ้าทั้งหลายจงเรียกพวกเขาโดยการอิงเชื้อสายไปยังบิดาของพวกเขาดังกล่าวคือความยุติธรรมอันสูงสุดณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุเราะตุลอะฮซาบองค์การที่5วะอะลัยฮิยะญิบุอะลัลมุนตะกิติอิลกาอุลละกีติมินฮะฟีซะตินุฟูซิฮ์ และด้วยกับหลักการดังกล่าวนี้ จึงจำเป็นหรือวาญิบต่อบุคคลที่ได้ไปเอาเด็กที่ถูกทอดทิ้งมาอุปการะเลี้ยงดูจะต้องทำการยกเลิกทุกๆหลักฐานที่ยืนยันว่าเด็กคนนั้นเป็นบุตรในเชื้อสายของเขาวะฟิลอิมกานินิสบะตุฮาอิลัสมินมุอับบิดิลลิลลาฮิซุบฮานะกะอับดิลลาฮิเอาอับดิรเราะห์มานวะนะฮวิฮิมาและสิ่งที่เป็นไปได้ที่อนุมัติให้กระทำก็คือ ให้ทำการอิงเชื้อสายของเด็กผู้หญิงดังกล่าวนั้นไปยังชื่อที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าอับดุลซึ่งเป็นอับดุลของอัลลอฮ์เช่นอับดุลลอฮ์ หรืออับดุลเราะห์มานหรือในตำนองดังกล่าวทั้งสองนี้ ซึ่งหมายถึงเด็กหญิงคนนั้นเป็นลูกของบ่าวของอัลลอฮ์ หรือเป็นลูกของบ่าวของผู้ทรงเมตตา วะฮากะซายัดดุฮาและเช่นเดียวกันการอิงไปยังพ่อของพ่อหรือปู่ของเธอ วะบิลลาฮิตตอฟีก อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงประทานความสำเร็จอัตตอฟีกวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะห์วัลอิฟตา คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ประธานเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลลาห์อิบนุบาสสมาชิกเชคอับดุลลาห์อิบนุกุดัยยาน สมาชิกเชคซอเลห์อัลฟาวซาน สมาชิกเชคอับดุลอาซีซอัลเชค สมาชิกเชคบักอบูเซดฮะฟิซะฮุมุลลอฮ์